สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ หมาบ้านผมนะครับ กินหญ้านะครับ ไม่กินข้าว เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ใช่วัวนะครับ แต่คือหมาครับ กินหญ้า ถุงเงิน ไปไหนลูก ปฏิกิริยาหมากินหญ้าน่าจะเกิดจากไม่สบายหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เอาข้าวให้กินไม่กินเฉยเลย กับปลา แต่ไปหากินหญ้าแทน ไอ้ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินมานี่เร็ว ไปไหน